สวัสดีครับ สวัสดีคอฟุตบอลทุกทุกท่านนะผมมาเจอกันอีกเช่นเคยกับเบนซ์นาทีบาปก่อนอื่นเลยต้องแสดงความยินดีกับใครที่ตามตัวเน้นหน้าช่องอย่างมอนต้า ยู สิบเก้า ไปหวานเจี๊ยบสิครับผมส่วนโปรแกรมฟุตบอลในวันนี้อาจจะดูน้อยนิดลงไปบ้างนะผมแต่ว่าสายนักลงทุนเบนซ์นาทีบาปไม่อยากให้พลาดกันเลยยิ่งบอลสดบอลไลฟ์เบนซ์นาทีบาปไม่อยากให้พี่ๆพลาดเลยนะผมเข้ากลุ่มตอนนี้การันตีความหวาน เจี๊ยบอย่างแน่นอนนะผมทางเข้ากลุ่มตอนนี้หน้าช่อง TikTok ใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าอยู่ส่วนเพจเบนซ์นาทีบาปช่อง YouTube เบนซ์นาทีบาปเบนซ์นาทีบาปปักหมุดไปให้ใต้คอมเมนต์เรียบร้อยแล้วนะผมทั้งสามช่องทางเหมือนเช่นเคยเข้ากลุ่มฟรีๆตอนนี้การันตีความหวานเจี๊ยบจากเบนซ์นาทีบาปอย่างแน่นอนครับผมหนึ่งคู่ชูชื่นวันนี้ไปกันที่อียิปต์ พรีเมียร์ลีกระหว่างเจ้าบ้านซามาริก้านะผมเปิดลังรับมือรองจ่าฝูงอย่างพีระมิด เอฟ ซี เจ้าบ้านซาลามิก้านะผลงานในช่วงที่ผ่านมาถือว่าฟอร์มทีมของพวกเขานั้นค่อนข้างที่จะอยู่ในอาการที่โคม่าแบบสุดๆไปเลยลงแข่งมา สามสิบสอง นัดเก็บได้เพียง สามสิบสี่ แต้มเท่านั้นผลงาน แปด เกมหลังสุดรวมทุกรายการนับเจ้าบ้านอย่างซามิก้ายังไม่ชนะใครมาเลยเป็นการเสมอ ห้า และแพ้ไปถึง สาม เกมด้วยกันส่วนทางฝั่งรองจ่าฝูงพีระมิดผลงานของพวกเขานั้นดูแตกต่างกับเจ้าบ้านเอามากๆเลยฟอร์มทีมตอนนี้อยู่ในฟอร์มที่ดีแบบสุดๆไปเลย สิบ เกมหลังสุดรวมทุกรายการชนะรวดมาทั้งหมด สิบ เกมเลยนะครับของพีระมิดขุมกำลังนักเตะและก็ศักยภาพทีมทั้งสองทีมดูแตกต่างกันเอามากๆกับเรทแฮนดิแคปที่เปิดมาให้พีระมิดวันนี้มาต่อแค่ปอปาตากลมคู่นี้เบนซ์นาทีบาปให้เลือกเชียร์ไปทางรองจ่าฝูงอย่างพีระมิดหน้าเดียวแบบจ๋าๆเลยนะรอหวานเจี๊ยบได้เลยแล้วไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ